เคยสังเกตไหมครับว่าแบรนด์ใหญ่ๆทำไมใช้สีเดิมมาหลายสิบปี ทั้งที่เทรนด์เนี่ยเปลี่ยนตลอดเวลา กด Subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ในการสร้างแบรนด์จากเคสจริง ผมจะเล่าให้ฟัง เพราะสีหลักเนี่ยไม่ใช่เรื่องของแฟชั่น แต่คือความทรงจำในใจของผู้คนนะครับแมคโดนัลด์เนี่ยใช้สีแดงกับเหลืองมาตลอด แค่เห็น M สีเหลืองทองนะครับ บนพื้นแดงก็จะรู้ทันทีว่าของกินอยู่ตรงนั้นนั่นเอง สตาร์บัคใช้สีเขียวเป็นแกน ทุกสาขาทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นโตเกียว ปารีส หรือกรุงเทพ แค่เห็นสีเขียวเฉพาะก็จะสามารถรู้ได้เลยนะครับ เฟซบุ๊ก ตอนนี้ที่เป็น เมตา เนี่ย ก็ยังยึดสีน้ำเงิน เพราะตอนเริ่มต้น มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กมองเห็นสีฟ้าได้ชัดที่สุด เลยฝังความหมาย Connect and Trust เข้าไปตั้งแต่นั้นมา ลองคิดดูครับว่าถ้าแบรนด์เหล่านี้เปลี่ยนสีหลักทันที Facebook เป็นสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ คนอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจ ไม่รู้จัก แล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่แบรนด์เดิมแล้ว นี่คือเหตุผลที่แบรนด์ใหญ่ๆยอมเปลี่ยนโลโก้ รูปแบบตัวฟอนต์ได้ แต่จะไม่แปะสีหลักเลยครับ ไม่แตะไม่เปลี่ยนที่ฝังอยู่ในใจผู้คน เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายถ้าเกิดจะไปเปลี่ยนสีหลักนะครับ